สวัสดีค่ะ นัดแม่ค้าไทยบ้านนะคะ วันนี้นัดแนะนำเมนูยำไข่ดาวค่ะ อันนี้ทำแบบง่ายๆ ไปดูขั้นตอนการทำได้ในคลิปกันเลยค่ะ มาดูส่วนประกอบของยำไข่ดาวนะคะ ก็จะมีหมูบดค่ะ ไข่ไก่ใช้ประมาณ 4-5 ฟองนะคะ อันนี้ เครื่องยำค่ะ มะนาวพริก มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ขึ้นฉ่าย แล้วก็จะเป็นเครื่องปรุง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง น้ำมันพืช แล้วอันนี้ใครชอบก็ใส่ค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็หั่นเครื่องเตรียมรอไว้เลยค่ะ ขึ้นฉ่ายถ้าไม่มีก็ให้เป็นต้นหอมนะคะ หั่นเป็นท่อนไว้ พริกสดจะหั่นหรือจะตำก็ได้นะคะ ตามแต่ความสะดวก นัดเลือกหั่นนะคะ มะเขือเทศค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ ใช้ครึ่งหัวก็พอนะคะ ถ้าหัวใหญ่ ไข่ดาวควรจะทอดให้สุกนะคะ เพราะว่าเวลาเรายำมันเขา ข้างในจะได้ไม่เละเทะ หมูบดค่ะ เอาไปลวกให้สุก มาดูส่วนผสมของน้ำยำกันนะคะ สูตรนี้ 1 จานใช้ไข่ประมาณ 4-5 ใบ และก็หมูบดนิดหน่อย ยำไข่ดาวจะให้มีรสชาติที่ เปรี้ยวนำเค็มนะคะ เปรี้ยวนำเค็มหวาน ใช้น้ำตาลปี๊บ ครึ่งช้อนค่ะ นัดใช้หม้อที่ ลวกหมูเมื่อกี้นะคะ ยังมีความร้อนอยู่ ทำให้น้ำตาลปี๊บละลายเร็วกว่าเดิม เลยค่ะ น้ำกระเทียมดอง 1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลย น้ำปลา 3ช้อนโต๊ะ ยำจะให้มีรสชาติที่แบบเปรี้ยวนำเค็มหวานก็ต้องให้น้ำมะนาวนี่มีสัดส่วนเยอะกว่าน้ำปลานะคะ นัดใช้น้ำปลา3ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวนัดจะใช้4ช้อนโต๊ะนะคะ ชูรสตามชอบเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายนะคะ เมื่อผสมทุกอย่างเสร็จแล้ว ถ้าลองแตะชิมดูน้ำตอนนี้ก็จะได้รสชาติที่เปรี้ยวนำเค็มนะคะ ใส่หมูบดลงไปเลยค่ะ ผักเครื่องที่หั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเป็นการเตรียมไข่ดาวนะคะ อันนี้จะหั่นหรือว่าจะตัดหรือจะไม่หั่นก็ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบเลยอันนี้น่าจะเอามาหั่นนะคะ ถ้าจะนำมาตัดหั่น ก็แนะนำให้ทอดไข่ดาวให้สุกหน่อยนะคะเวลาหั่นไข่แดงเขาจะได้ไม่เยิ้ม ประเด็นคือยำไข่ดาวค่ะไอตัวข้างบนโปะหน้า จะเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นหมูบดปลาหมึกกุ้ง อะไรที่เราชอบนั่นแหละค่ะใส่ไปลงไปได้เลย แล้วก็จัดเรียงวางไข่ดาวให้สวยงามนะคะ จะไม่หั่นก็ได้ค่ะแต่เวลาทานเนี่ยจะ ไม่สะดวก ไข่ดาวเรียงเสร็จแล้วก็ใช้น้ำยำนี่แหละค่ะที่เราผสมไว้แล้วตักราดลงไปบนไข่ดาวเลยค่ะ ง่ายๆนะคะสำหรับยำไข่ดาว เสร็จแล้วค่ะยำไข่ดาว ง่ายๆทำตามได้ไม่ยากนะคะถ้าชอบคลิปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้นัดด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ